เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะ นี่เราก็กลับไปอยู่กับเกม Minecraft อี พี อี พี สามนะ อืม ก็มีคนเรียกร้องมาอีกแล้ว เราว่าจะไม่ทำต่อละ แต่ว่าเราก็ทำ ไอคนที่ขอนั้นก็มีแค่คนเดียวแหละ <laughs> ใครก็ไม่รู้ อี พี สองมันมีคนขออยู่ แต่ว่ามีคนขอต่อ เออ แต่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ แต่ว่านะ หลง หลงทิศหลงทาง อ่านี่เรานอนแล้วนะ เราจะมาทำบ้านนี่หว่า เออ ใช่ เราได้ที่ขุดเหล็กมาแล้ว เราก็จะมาทำบ้านต่อเลย อี พี นี้ก็มาทำบ้านนะ เพื่อ อันดับแรกเราต้องเผาก่อน แม้เราได้ถ่านมาละ เราก็จะเผาไม้อีกรอบนะ เพื่อเอามาทำไฟนะทุกคน พอดีว่าไฟมันขาดแคลนมากเลย เนี่ยไฟเรา คาบนี้ต่อ ไฟก็เอามาเยอะๆหน่อยนะ มัน มันขาดไม่ได้เลย ไฟนั่นน่ะ เดี๋ยวขุดตรงนี้สักหน่อย อืม โอเค แบบนี้หน่อยดี ดีไหมวะถ้าขุดตรงนี้ ถ้าขุดมันก็จะแปลกๆมาเดี๋ยวเราปักไฟ ให้มันแจ้งๆนะ โอ้ย ค้างคาวเข้ามาได้ไงเนี่ย ออกไปเลยนะค้างคาว ฉันจะทำที่หลับที่นอน เชี่ย ค้างคาว ประมาณนี้ เราไม่ค่อยได้ตัดคลิปอะไรมากนะทุกคน ขออภัยด้วย มันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อย แต่ก็ ขอให้ทุกคนเข้ามาดูก็ดีใจละ พอดีว่าเราตัดคลิปไม่เป็นนะ เราก็จะพยายามให้มากกว่านี้แล้วกัน นี่คือเตียงนอนเรา โอเค มันนี่นะ เดี๋ยวเราจะอุดก่อน อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวอุดก่อนนะ นี่ประมาณนี้แล้วกันเสียงเพลงมันโคตรหลอนอะ แต่ทุกคนคงไม่ได้ยิน เสียงเกมนี้เนี่ย มีไหมครับเนี่ย เสียงยังหลอนอะ เอาละทุกคน อันเนี้ยจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นพวกที่เตาอะไรแล้วกันนะ อันนี้ก็จะขุด ขุด ขุดไปทำเป็นห้องนอนเลย ก็จะมีระเบิดเนาะ มีระเบิดนี่สวยเลย อ้าย ประมาณนี้ พอไหมวะ เออ เราอยู่คนเดียวนะ เอาน้อยๆก็พอละ เอาแบบพออยู่พอกินอะ ตรงนี้ก็สัก อุ๊ย อุ๊ย ขุดมาเจอตรงนี้เลยอะ ทำไมดีเลยเนี่ย อุด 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 เอ๊ะ ประมาณนี้พอ ประมาณนี้พอ มันอันนี้แล้ว เออ พอ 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 โอเค พอละ มัน มันทะลุไปข้างนอกเลยอะ เราน่าจะขุดลึกๆกว่านี้นะ แต่พอละ เอาแค่อยู่ได้ แค่ทำมาหากินได้ก็พอละ บ้านของเรา อันนี้คือบ้านใต้ดิน เดี๋ยวอนาคตเราจะสร้างบ้านข้างบนนั่นแหละ เราก็จะทำฟาร์มทำอะไรด้วย นี่ อ่า เตียง จำได้ว่าขุดมา นี่ครับ เตียง แล้วก็จะ โอเค บ้าน บ้านคนทำ บ้านคนทำนะ ว้าว นี่บ้านคนถ้ำ เราจะมาขุดอันนี้นะ โต๊ะครับ โต๊ะครับกับ อันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโต๊ะครับ อ่า อ่า เตาเราจะไว้ตรงนี้ โต๊ะครับไว้ตรงนี้ ประมาณสุดท้ายละ ก็คือ ขวานเราหาย นี่ไงเจอ ขุดไปเลย โอ้โห เนื้อกระเด็นอะ เช เออ อันนี้ก็ไว้นี้แหละนะ อ่ะ อันนี้ก็ไว้งั้นแหละ โอเค เอาของใส่เหมือนเดิม ทองเก็บไว้ อุ้ย เหล็กเราได้ยี่สิบอันต้นไหนวะ อุ้ย งง เนื้อก็ไว้กับตัวนี่แหละ เฮ้ย เนื้อไว้กับตัวสิ เอาหินก็เก็บไว้สักหน่อย หินนี่เอาไว้สร้างมงสร้างบ้านต่อได้ เมล็ด เออ เดี๋ยวเราจะไปหาค่าแกะ ค่าอะไรสักหน่อยก่อนนะ แกะ จะให้เราทำอะไรจ๊ะ นี่แล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย อืม ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ นี่เราเจองัวละ ตาย งัวมาหาพี่หน่อยดิ ตายดิ ตาย ตายแล้ว ไปหาขุดไม้ก่อน น่าจะเผาเหล็กเอาไว้ อุ้ย ให้ลืม ว่าเราต้องทำมีดดาบ แล้วก็ เอ่อ มีดดาบ แล้วก็อะไรนะ ขวาน เออ ขวาน โอ้โห นึกไม่ออก เอาพอ ต้นไม้ลอยน้ำ สับไม้ สับไม้เลย ได้แล้วไหม ได้แล้ว ขุดต่อ อี พี นี้เราไม่ลงเหมืองนะ กี่คาด กี่คาดลง เอ่อ อี พี นี้น่าจะพักก่อนนะ ถ้าเนี้ย อันนี้คืออะไรวะ อี พี นี้เรา ถ้า อี พี สามเราน่าจะพักก่อนนะ น่าจะไปเล่น เซิร์ฟเวอร์ก่อน เราน่าจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะ ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะ เออ เราก็ไม่ใช่สาย Minecraft อะนะ ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง นอกจากสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ อ่าอ่าอ่าแป๊บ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 นี่ อ่า แล้วเราก็จะเจอฐานตรงนี้ละ กดก่อน เราจะอะไรว่า เราจะเอาสร้างบ้าน เออ สร้างบ้าน สร้างบ้านไม้ตรงไหนดีวะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน โล่งๆตรงเนี้ย เออ ตรงนี้แหละ นี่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  อืม โล่งไม่พอว่ะ เอาเราจะมาสร้างตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราทำนี้ก่อน สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะ จะไม่ต้องแบบเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ อันนี้ ที่เราจะทำก็คือ คราฟ คราฟไม้ คราฟให้หมดเลยอันที่เราตัดมาได้ แล้วก็จะทำเป็นไม้สติ๊ก ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร สติ๊ก โอเคพอ เราก็จะคราฟที่ขุด พอละ เราจะเคลียร์พื้นที่ดิน ประมาณนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชั้นนี้เราก็ต้องขุดนะ เพราะว่าเราจะสร้างบ้าน อันนั้นเป็นถ้ำ อันนี้ก็เป็นบ้านนะ สุดยอดไปเลย ต้องเล่นแบบ ต้องเล่นแบบ เฮ้ย น่าเล่นจังเลยว่าเกมนี้ เออมา เกมนี้แม่งไม่น่าเบื่อเลยอ่ะ ขุดแม่งสบายใจมาก อันนี้ ได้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  เลย ขุดทีไรเนี่ยดินจะเป็นรูตลอดเลย เห็นไหม เนี่ย ต้องเอามาใส่นะ มันไม่เนี้ย มันไม่ เฮ้ย ไม่ตายเลย เดี๋ยวมาบังได้ไหม เดี๋ยวฆ่าทิ้งหมดนี่เลย ฆ่าทิ้งแม่งเลย รำคาญนะ หลาย อี พี ละ ไป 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 รำคาญ แหม มาขายขายคงขายของอะไรแถวนี้จ๊ะ ไม่เข้าใจเลย คนกำลังจะทำบ้านอะ ห่วย อืม แบบว่าเกะกะ คนกำลังสร้างบ้าน รกพื้นที่หมดเลย นะ ข้าจะฆ่าให้หมดเลย ไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ ข้าบอกไว้เลยแหละ วันนี้ทุกคน บ้านเราไม่ได้ใหญ่ๆมากนะ นี่เราได้ไม้ไปละ ไม้ก็นี่แล้วกัน โอ้ย ไม่ตาย นี่คือไม้ โอเค เราจะทำเป็น กระท่อม ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านละ ทำเป็นกระท่อมไปเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่า นี่เก็บมา หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไม่เป็นไร ขุดได้ ขุดได้ อืม โอเค เดี๋ยวปักไฟก่อน มืดนักใช่ไหม มืดนักใช่ไหม หืม มันมืดนักใช่ไหม ประมาณนี้ ได้ยังล่ะ ได้ละ นี่ เป็นไง เราสร้างบ้านหลังนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ พอเลย พอเลยที่ต้องไป เฮ้ย อึ๊บ โอ้ย นี่เสียไหม ไม่รู้ดิ ปั๊บกระโดดลงมาเลยนะ ไม่ต้องกลัวตายนะ เพราะว่าเราไม่ตายหรอก ถึงเราตายแล้วก็จะ อันนี้อยู่แล้ว นี่ไป ไม้หมดจ้าไม้หมด เดี๋ยวไปตัดไม้ ไปนอนก่อนดีกว่า เราจะได้ตัดไม้แบบว่าสบายหน่อย เอ้ย หรือจะเอาหินมาดีวะ อันนี้ก็สิบสองนาทีแล้วนะ ขอแค่สิบห้านาทีพอนะ พอดีว่า มันต้องรอการดาวน์โหลด โอ้ อุ๊ย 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 ดีอยู่นะ อืม โอเค ดีอยู่ ดีอยู่ มาเดี๋ยวเราไปตัดไม้กัน ตัดไม้ทำลายป่า บ้านนี้ก็ แม่งน้อยเกินไปป่าวะ แต่ว่าจะทำสองชั้น เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อนนะ เอาละทุกคนเราตัดไม้ละ มันให้เรากดอะไรวะ มันให้เรากดอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ โอเค เราตัดไม้มาแล้ว แล้วก็รีบทำบ้านเลย มันให้เรากดอะไรวะข้างๆ มันชอบสอนมาเกมเนี่ย อย่าสอนได้ไหม คนกำลังเล่นเกม ประมาณนี้อ่ะ ตกลงมาแล้วตาย ไม่ตาย ประมาณนี้นะ นี่นี่นี่ เราจะ เฮ้ย โอ้ย อันนี้โต๊ะคราฟก็ถมแม่งไปเลย อันนี้ กดย่อแล้วไม่ย่อวะ มันจะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทำไมเนี่ย เราโนสนโนแคร์ครับ เราแบบว่า กระโดดลงไปตายได้ อ้อ เดี๋ยวเพิ่มเสียงอ่ะ อ่ะ เผื่อไม่ได้ยิน อ้าว หมด เดี๋ยวนะครับ มาหลายอันอยู่ เฮ้ย ไฟไหม้ป่ะวะ เสียง อ๋อ เสียงอันนู้น มันหล่อนไปเองละ ประมาณนี้นะ ไอ้ที่เลยๆเนี่ยขุดออกไปเลย อือหือตาย ไม่ตาย อ่ะหลังคาแล้วค่อยทำ ไอ้เหี้ยมันก็น้อยเกินไปละ เออ ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวเราทำชั้นสองขึ้นไป น้อยๆไม่ดีหรอก น้อยๆแต่ยิ่งใหญ่ นี่ โอเค เราต้องนี่ไหม ปั๊บปั๊บ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เลยนะ กดทิ้ง เดี๋ยวเราค่อยตกแต่ง ว้าย ใส่ผิด เราจะสร้างบ้านก่อนแล้วค่อยตกแต่งแล้วกัน มานี้ มันโย่ไม่โย่วะ มันไม่ถนัดด้วย ไม่โย่ มาเดี๋ยวเราอุดรูเลย เราต้องรีบเล่นนะ โทรศัพท์เราร้อนมากเลยตอนนี้ อาจจะดูเหมือนไม่แหลกแต่ว่า แหลก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น่าจะดีขึ้นละ น่าจะไม่แหลกแล้วนะ เออค่ะ ตกลงมาตาย ตายเลย มันย่อไม่ได้อะเห็นไหม มันย่อแล้วมันต้องกดตัวนี้เหรอ ไม่ มันย่อไม่ได้วะ ปกติมันจะย่อได้นะ น่าจะบั๊ก อืม ประมาณนี้แหละ อันนี้เราก็ไม่สามารถทำยื่นออกมาได้นะ พอดีว่า อย่างจะนี้แล้ว อ้าย ทำผิดซะละ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยต่อชั้นสองแล้วกันทุกคน อันนี้ เราจะมี อี พี สี่ ต่อแล้วกัน เราจะมาตกแต่งบ้านหลังนี้กัน ตอนนี้เราไปละ ไม่ไหวแล้ว โทรศัพท์ร้อนมากเลยดูดิ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามนะทุกคน เราไปละ